เจริญธรรม สำนึกดีพี่น้องทุกท่านครับ อ้าวยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่ สภาประชาชนชมัยมรุเชษฐ์นะ เรามาติดอาวุธทางปัญญา เพื่อปราบความชั่วร้าย เพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม เพื่อประโยชน์ของทุกๆชีวิต นะ สถานการณ์ตอนนี้หน้าที่ชายแดนของเรา หน้าที่มีกรณี หน้า ทหาร กัมพูชา มาวางทุ่นระเบิดนะ ซึ่ง ทำให้ทหารไทยนั้น เดินเหยียบกับระเบิดนะบาดเจ็บ นะสามท่านนะ ก็มีหนึ่งท่านนะเสียอวัยวะนะ เสียขาไปนะ ขาขาดหนึ่งท่าน นะ อาจารย์ก็เข้าใจนะเข้าใจความรู้สึก นะเข้าใจความรู้สึกพี่น้องประชาชนไทย นะ หลายท่านก็จะ มีความรู้สึกว่า นะ เอ ทหารของไทยนี่น่าจะทำอะไรมากกว่านี้น่าจะตอบโต้โดยการ ใช้อาวุธยิงเขาอย่างนี้เป็นต้นนะ ใช้อาวุธทำร้ายเขา นะ จริงๆแล้วนี่นะ โดยสถานการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ย ถ้าเราจะรบรบกับกัมพูชาในยุคนี้ยกรบกับใครก็แล้วแต่เนี่ย นะเราต้องรบที่มัน มัน เลวร้ายยิ่งกว่าอาวุธนะเราต้อง ส่งพลังที่กลับคืนไปนั้นเลวร้ายยิ่งกว่าอาวุธ นำเรียนพี่น้องอย่างนี้ว่าลำพังการยิงอาวุธตอบโต้กันนั้น มันไม่ได้สร้างความเสียหายถึงต้นต่อ ไม่ได้สร้างความเสียหายถึงฮุนเซนฮุนมาเน็ตรัฐบาลชั่ว ของ มันมันจะไปไม่ถึงรัฐบาลชั่วของเขมร และก็ ไปไม่ถึงรัฐบาลชั่วในประเทศไทย ถ้าลำพังแค่ ยิงเนี่ยมันไม่ได้ยากหรอก แต่มันเป็นการกระทำที่ มันเป็นการกระทำที่ มันไม่ถึงคนชั่ว แล้วมันจะเป็นการนี่นำเรียนพี่น้องตรงๆเลยมันจะดึงพวกต่างชาติที่เป็น ทุกวันนี้เราไม่ได้รบแต่กัมพูชานะจริงๆแล้วพวกมหาอำนาจที่คอยแทรกแซงเนี่ย เขารอจังหวะนี้อยู่ ถ้าเราไม่รู้เท่าทันนะ แล้วเรายิงลุกล้ำเข้าไปข้ามไปแผ่นดินของเขาแล้วทำให้เขาเขาบาดเจ็บล้มตายนี่นะ มันเป็นข้ออ้างให้ พวกต่างชาติมหาอำนาจแทรกแซงทันทีเลยนะ แล้วไอ้พวกนี้เนี่ยคอยที่จะข่มเหง คอยที่จะใช้อำนาจทหารนั้น นะข่มเหงประเทศไทยอยู่แล้ว มันได้โอกาสเลย พอมันได้โอกาสเลยมันก็ข่มเหงเราได้หมดเลยคิดดูนะถ้ามันมาตั้งฐานทัพที่เขมรได้แล้วก็จ่อมาที่ประเทศไทยนี่นะ โอ้โหมันก็บอกเนี่ยต้องใช้เงินสกุลของเขาต่อไปนะ ถ้าไม่ใช้ยิงหัวนะ แล้วอาวุธไอ้พวกนี้มันร้าย มันร้าย นาอย่างยิ่งเป็นต้นนะ ถ้าไม่ใช้เงินสกุลเขา ไม่ทำการค้าแบบที่เขาต้องการคือให้เขาได้กำไร ให้เราขาดทุนย่อยยับอย่างนี้เป็นต้นนะไม่ทำแบบนั้นแบบนี้เพื่อประโยชน์ของเขาเนี่ย โอ้โหเขาข่มเหงเลยอย่างนี้เป็นต้นนะต้องเอาน้ำมันให้เขานะต้องเอาแก๊สบริเวณชายแดนให้เขานะอย่างนี้เป็นต้นนะ นะมันสารพัดอย่างพวกนี้มันจะใช้อำนาจข่มเหงได้เพราะมันอ้างว่าเราข่มเหงกัมพูชา มันก็จะอ้างอย่างนี้เรามาตั้งฐานทัพเล็งไปที่จีนที่เวียดนามอย่างนี้เป็นต้นไอ้ที่จีนที่รัสเซียอย่างนี้เป็นต้นนะ โอ้โห แล้วเวลามันทะเลาะกันมากๆยิงตุ้มตามตุ้มตามมันก็ มาตกใส่ไทยนี่ก็ซวยตายเลยอย่างนี้เป็นต้นนะเราต้องเข้าใจความลึกซึ้งนะ เราต้องเข้าใจความลึกซึ้งในสิ่งเหล่านี้นี่นำเรียนพี่น้องตรงๆอย่างนี้แหละ ลำพังทหารจะยิงทหารไทยจะยิงกัมพูชาไม่ได้ยากหรอก ไม่ได้ยากแสนยานุภาพมันต่างกันเยอะ เราถล่มเขาไม่กี่นาทีหรอกลาบหมดนะลาบคาบหมดนั่นแหละ นะ แต่ว่ามันจะไปเข้าทาง กัมพูชาแล้วก็เข้าทางพวก นะมหาอำนาจที่คอยจ้องอยู่ พวกนี้เขาคอยจ้องอยู่ตลอดแล้วพวกนี้ก็จะเสี่ยมให้รบกันแล้วพวกนี้ก็จะขายอาวุธ เราก็ต้องซื้ออาวุธเขากัมพูชาต้องซื้ออาวุธเขาเราก็รบกัน ฆ่ากัน มันไม่รู้จบ แต่ถ้าเรารบด้วยปัญญา เราต้องใช้สิ่งที่เขาทำน่ะ เราต้องใช้สิ่งที่เขาทำกับเราเช่นเขามาวางกับระเบิดเนี่ย เราต้องใช้สิ่งที่เขาทำกับเรานั่นแหละย้อนกลับไปทำร้ายเขาใช่ไหม มันต้องใช้สิ่งนี้เข้าไปทำร้ายตัวเขาเอง อ่ามันต้องย้อนสอนเอาความชั่วของเขานั่นแหละหักลำเข้าไป โจมตีเขา มันต้องฉลาด มันต้องฉลาดไม่ใช่ว่าโอ้โหรบยุคนี้เนี่ยมันแค่ตาต่อตาฟันต่อฟันนะมัน แม่มันการรบแบบเด็กๆก็พูดก็พูดแต่นะมันมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่สุดยอดนักรบ มันไม่ใช่สุดยอดนักรบที่ประเสริฐที่มีปัญญา สุดยอดนักรบที่ประเสริฐที่มีปัญญานี่ทหารนี่ตรึงไว้ก่อนตรึงไว้ตรงนั้น พอตรึงไว้ตรงนั้นนะตรึงไว้ตรงนั้นควบคุมสถานการณ์ตรงนั้นแต่ถ้าเขาบุกรุกเข้ามาเรายิงเนี่ยอันนี้สมเหตุสมผล ถ้าเราผลักดันเขาป้องกันประเทศนะเขาบุกรุกเข้ามาสมเหตุสมผลประเทศใดก็มาแทรกแซงไม่ได้อันนี้อันนี้มันสมเหตุสมผลต้องเข้าใจนะ สถานการณ์จริงมันเป็นอย่างนี้หรือถ้าเราบุกเข้าไปแดนเขาแล้วเขายิงเรามันก็สมเหตุสมผลของเขานะหรือเขาบุกรุกเราเข้ามาแล้วเรา ยิงสกัดนะยิงรักษาอธิปไตยของเราเนี่ยอันนี้สมเหตุสมผล ถ้าเขาเข้ามาเราก็เห็นตัวเป็นๆเข้ามานี่นะอันเนี้ย เราป้องกันเราผลักดันออกไปด้วยอาวุธด้วยวิธีการใดๆนั้นอันนี้สมเหตุสมผล นะ การรบยุคนี้ต้องใช้ปัญญาต้องรู้ข้อมูลโดยรอบเวลารบกันทีนี้ สิ่งที่เราจะใช้รบกลับไปก็คือเอาความชั่วของเขานั่นแหละไปรบเขา โดยที่เราไม่ต้องเสียเลือดเนื้อ นะเราไม่ต้องเสียอะไรเพิ่ม เราไม่ต้องไปเสียเพิ่มไม่มีมหาอำนาจมาแทรกแต่ความชั่วของเขาที่ทำไปแล้วมันเกิดความเดือดร้อนแก่เราเท่าใดเท่าใดก็แล้วแต่ เอาสิ่งเหล่านั้นรบกลับไป เอาสิ่งเหล่าเอาความชั่วของเขาไปรบกับเขา แต่เขานี่จะสูญเสียหนักยิ่งกว่าเขาทำกับเรา เขาจะสูญเสียหนักกว่านะไม่ใช่ว่าเบากว่านะถ้าเรารบด้วยปัญญา เขาจะสูญเสียหนักกว่า เราจะรบอย่างไร เราจะรบกับเขาอย่างไรเราใช้ปัญญารบ เรารู้ว่า พระพุทธเจ้ารู้ว่า นะผู้มีศีลมีอริยธรรมคนดีมีอริยธรรมนั้นจะรบกับคนชั่วนี่นะ ปฏิบัติอริยธรรมของเราแล้วเราสามารถรบแบบคนชั่วนั้นแพ้ราบคาบยิ่งกว่าคนชั่วทำกับเรา พอคิดดูสิแค่พระเจ้าสุปพุทธะนะมาขวางทางพระพุทธเจ้าบิณฑบาต พระเจ้าสุปพุทธะยังต้องแพ้ราบคาบถูกแผ่นดินสูบเลยนะ พระพุทธเจ้าแค่บิณฑบาตไม่ได้นะ แค่บิณฑบาตไม่ได้แค่อดข้าวหนึ่งวัน ไม่ได้ฉันอาหารหนึ่งวันเท่านั้นแต่พระเจ้าสุปพุทธะนี่แผ่นดินสูบเลยนะ เทวทัตแต่แค่กลิ้งหินทับพระบาทพระพุทธเจ้าห่อเลือดเสร็จแล้ว พลังที่ของพระพุทธเจ้าที่ย้อนกลับไป พลังความชั่วของเขามารวมกับพลังความมาปะทะพลังความดีของพระพุทธเจ้าแล้วย้อนกลับไปนั้นเทวทัตแผ่นดินสูบนะ มันแรงกว่ากันต้องไม่รู้กี่เท่ากี่เท่าแล้วยังต้องไปรับทุกโทษภัยต่ออีก ยาวนานเลย ชั่วกัปชั่วกัลป์เลย อย่างนี้เป็นต้น หรือนางจิจมานวิกามาว่าท่านเนี่ย พลังที่ย้อนกลับคืนไปก็นางถูกแผ่นดินสูบนะ ในยะเดียวกันนะ ทางรัฐบาลฮุนเซนทหาร นะรัฐบาลเขมร รัฐบาลและทหารเขมรที่ทำไม่ดีกับประเทศไทยนั้น พลังที่ย้อนกลับไปนะมันจะแรงยิ่งกว่าระเบิดที่เขาระเบิดทหารไทยอีกนะ มันจะแรงกว่า พลังย้อนกลับไปแรงกว่า นะเดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้ฟังว่าจะแรงกว่าอย่างไร และมันไม่ได้แรงถึงแค่รัฐบาลชั่วของ ของเขมรนะ มันจะแรงมาถึงรัฐบาลชั่วของไทยด้วย มันก็จะพินาศไปด้วยกันด้วยนะ เราต้องใช้ เหตุปัจจัยนี้ความชั่วอันนี้ซึ่งมันเป็นความชั่วร่วม ของรัฐบาลกัมพูชาและรัฐบาลไทยใช่ไหม มันเป็นความชั่วของสองรัฐบาลที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น เพราะฉะนั้น เราจะต้องใช้ปัญญาเอาความชั่วของสองรัฐบาลนี้กลับมาทำลาย รัฐบาลชั่วทั้งสองรัฐบาลนี้ให้ได้ ทำลายเขาให้พินาศไป นะให้ฤทธิ์ของความชั่วเขานั้นพินาศไป นะทำอย่างไรจึงจะทำอย่างนั้นได้ เราก็มาดูว่า อย่างนี้ นะ เรามาดูตั้งแต่ต้นเหตุนะต้นเหตุว่า ถ้า ถ้า อุงอิง ไม่ได้ไปสนทนากับฮุนเซน แบบที่เราได้ยินได้ฟัง ซึ่งก็มีสองสามประเด็นหลักใช่ไหม สองสามประเด็นหลักนี้มีอะไรหนึ่งพวกเขาใช้คำว่าพวก นะพวกแม่ทัพภาคสอง ก็คือพวกทหารหาญทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับเรา อย่าไปฟังพวกแม่ทัพภาคสองเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเราเราก็คืออุงอิงกับฮุนเซนที่สนทนากันใช่ไหม อันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง มันก็เป็นข้อมูลที่ชัดเจน มันเป็นข้อมูลที่ชัดเจนนี่ประเด็นที่หนึ่ง ว่า อุงอิงกับฮุนเซนเขาเป็นฝ่ายเดียวกัน ส่วนทหารหาญทั้งหลาย องค์ประกอบของทหารทั้งหมดนั้นเป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับฮุนเซนและอุงอิง อุงอิงก็ไปเข้าข้างข้าศึกที่รุกรานแผ่นดินไทยเพราะฉะนั้นอุงอิงก็เป็นข้าศึกนะไส้ศึกที่ร่วมมือกับข้าศึกลุกรานแผ่นดินไทยใช่ไหม และอุงอิงก็บอกว่าฮุนเซนอยากได้อะไรให้บอกมาจะจัดการให้ อันนี้ก็แปลว่าเป็นข้างเดียวกันกับฮุนเซนเลยใช่ไหม เป็นเนื้อเดียวกันเลยเสริมหนุนกันเลย แล้วก็ ขั้นตอนต่อมาก็วางแผนว่าให้ทางนู้นโพสต์อย่างนู้น ทางฮุนเซนโพสต์อย่างนู้นทางนี้อิงจะโพสต์อย่างนี้เพื่อไม่ให้ประชาชนเขาว่า ก็แปลว่าเตรียมกันในเรื่องชั่ว ถ้าทำเรื่องดีเขาจะว่าทำไมใช่ไหม มันก็ต้องเรื่องชั่วต่อประเทศชาติใช่ไหม เขาจึงจะว่า นี่ขนาดนี่อันนี้คือ มันหลุดออกมานะ ระเบิด ระเบิดแห่ง คลิปหลุด ระเบิดแห่งระเบิดของคลิปอัปยศที่มันระเบิดออกมาใช่ไหมระเบิดออกมาให้คนได้รับรู้ได้เห็นใช่ไหม คลิปอัปยศนี้นั่นหมายความว่าก่อนหน้านี้ นั่นหมายความว่าก่อนหน้านี้ คนเหล่านี้คุยกันพี่น้องคิดว่าเนื้อหาภาพรวมมันจะต่างจากทิศทางที่เขาพูดคุยกันไหม มันไม่ต่างหรอกทิศทางมันต้องไปแบบนี้ใช่ไหม โดยภาพรวมนั้นก็แปลว่าจะทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัวใช่ไหมไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมใช่ไหม เมื่อทิศทางมันมาอย่างนี้มันชัดเจนว่า นายกไทย ผู้นำรัฐบาลไทย เอื้อ ร่วมมือกับผู้นำ เขมร ใช่ไหมเอื้อกับผู้นำเขมร ในการรุกรานประเทศไทยใช่ไหม ในการกอบโกยผลประโยชน์จากประเทศไทยใช่ไหม ก็มีอะไรก็จะให้หมดนะ เมื่อเอื้อแบบนี้เรารู้แล้ว ดังนี้จึงทำให้ มันจึงทำให้เขมรซึ่งมีกำลังเนี่ยกำลังทหารกำลังเศรษฐกิจก็น้อยกว่าประเทศไทยแต่กล้ารุกรานแผ่นดินไทยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมถ้ามันไม่มีไส้ศึกที่มีอำนาจมากพอมีบทบาทหน้าที่มากพอนั้นเขมรจะไม่กล้าทำแบบนี้เด็ดขาดใช่ไหม จะไม่กล้ารุกรานไทยเด็ดขาด เพราะฉะนั้น คนที่ทำให้เขมร นะรัฐบาลหรือทหารเขมรกล้ารุกรานแผ่นดินไทย นะที่มีน้ำหนักที่สำคัญก็คือนายกรัฐมนตรีไทยใช่ไหม ก็ต้องเป็นอุ๊งอิ๊ง ใช่หรือไม่ใช่ไหมกับผู้ที่เกี่ยวข้อง ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนั่นแหละผู้ที่ครอบงำผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดน่ะใช่ไหม อันนี้ก็ทำให้เรารู้แล้ว เราก็เปิดเผยความจริงนี้ออกไป เปิดเผยความจริงนี้ออกไปออกไปออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆแม้แต่พอระเบิดที่ระเบิดที่ชายแดน จริงๆแล้วมันก็เริ่มต้นมาจาก ระเบิดคลิปอัปยศใช่ไหม ข้อมูลจากระเบิดคลิปอัปยศมันจึงเชื่อมโยงมาที่การระเบิดที่ชายแดนไม่งั้นกัมพูชาไม่กล้ามารุกรานไม่กล้ามาทำขนาดนั้นหรอกใช่ไหม มันก็มาระเบิดที่ชายแดนจนทำให้ทหารไทยต้องบาดเจ็บ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้แหละมันจะกลับไประเบิด รัฐบาลชั่วในประเทศไทยและรัฐบาลชั่วในเขมรใช่ไหม มันจะไประเบิดความพินาศให้กับสองฝ่ายนั้น หน้าที่เรามีหน้าที่เปิดเผยความจริงออกไปช่วยกันทุกภาคส่วนเปิดเผยความจริงออกไปเราประท้วงเราประณามเปิดเผยความจริงออกไปว่านี่คือสิ่งเลวร้ายเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำมันเป็นสิ่งอัปยศ นะ ยิ่ง ทางรัฐบาลเขมรทำอย่างนี้ ทางรัฐบาลเขมรทำอย่างนี้ ก็ ผิด อนุสัญญาออตตาวาซึ่งเขา ทุกฝ่ายนะไม่ว่าไทยไม่ว่าเขมรไม่ว่าประเทศใดๆที่ลงสัตยาบันในอนุสัญญานี้นั้นบอกว่า ห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหาร ก็จะไม่ใช้ทุ่นระเบิดสังหารเด็ดขาด แต่อันนี้มันชัดเจนว่าเขาละเมิดใช่ไหม ละเมิดอนุสัญญาออตตาวาเพราะเขาใช้ทุ่นระเบิด ถามว่าคนไทยจะวางระเบิดเพื่อฆ่าคนไทยนะเหรอ ทหารไทยจะวางระเบิดเพื่อฆ่าทหารไทยทั้งๆที่คนไทยก็รักคนไทยนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหม เป็นไปไม่ได้เลย และที่สำคัญเนี่ย มันเป็นระเบิดที่ไม่มีใช้ในประเทศไทยเลย กองทัพไทยไม่ใช้ระเบิดเหล่านี้เลย เพราะฉะนั้น มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ทหารไทยจะวางระเบิดทหารไทยใช่ไหม มันเป็นไปไม่ได้จะเป็นไปได้ยังไง ทหารไทยจะวางระเบิดทหารไทยไปเพื่ออะไร มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรใช่ไหม คนไทยก็รักคนไทยจะไปวางระเบิดทำร้ายคนไทยทำไม ขนาดเราจะไปวางระเบิดทำร้ายกัมพูชาซึ่งเป็นข้าศึกเรายังไม่ทำเลยใช่ไหม ถ้าอยู่กันฝ่ายตรงกันข้ามคุณอยู่ฝั่งคุณเราอยู่ฝั่งเราเรายังไม่ทำเลยใช่ไหม แล้วเราจะไปทำร้ายตัวเองได้ยังไงคุณเป็นข้าศึกแท้ๆเรายังไม่ไปวางระเบิดทำร้ายคุณเลย ทั้งๆที่ถ้าเราจะทำเราก็คิดว่าไม่เกินความสามารถที่เราจะทำใช่ไหม มันไม่ได้ยากเกินไปหรอกใช่ไหม ถ้าเราจะทำอ่ะ อย่างนี้เป็นต้นแต่เราก็ไม่ทำเราไม่ใช่คนชั่วอย่างนั้น เราไม่ใช่คนชั่วอย่างนั้น นะ ในเมื่อไทยไม่ได้ทำแล้วประเทศไหนเขาจะมาทำอ่ะใช่ไหมนอกจากเขมรเท่านั้นใช่ไหม แล้วก็ยังมีคลิปที่เขมรทำหลุดออกมาใช่ไหมหิ้วระเบิดวางระเบิดมันมีภาพชัดเจนใช่ไหม ทำหลุดออกมาคงจะดีใจอ่ะดีใจว่าโอ้โห วางระเบิดแล้วมาสำเร็จอ่ะทหารไทยไปเหยียบได้สำเร็จบาดเจ็บสำเร็จอย่างนี้เป็นต้นนะเลยเผลอเปิดออกมาว่าตัวเองเป็นคนวางระเบิดใช่ไหม เขมรมันคนวางระเบิดมันชัดเจนไหมล่ะ มันเหมือนกันกับในยุคพุทธกาลน่ะ ที่พวกนิครนจ้างนางสุนทริกานะเดินเข้าเดินออกให้ใกล้ที่พักพระพุทธเจ้าแล้วก็ฆ่านางแล้วฝังนางไว้แล้วใส่ร้ายพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าและสาวกว่า ฆ่านาง อย่างนี้เป็นต้นมันเหมือนกันเลยเสร็จแล้วท่านก็บิณฑบาตลำบากบิณฑบาตไม่ได้ถูกใส่ร้ายอยู่เจ็ดวัน พอวิบากร้ายท่านหมดวิบากชั่วไอ้พวกชั่วนี่ออกฤทธิ์นะไอ้พวกนั้นก็ดีใจที่พระพุทธเจ้าบิณฑบาตไม่ได้ พระพุทธเจ้าและสาวกบิณฑบาตไม่ได้สมใจเขาดีใจมากกินเหล้าเมาก็ฉลองแล้วก็แหมพูดเลยกูนี่แหละเก่ง <laughs> ทำให้พระพุทธเจ้าบิณฑบาตไม่ได้ทำให้สาวกบิณฑบาตไม่ได้กูนี่แหละเก่งไปฆ่านางเองแล้วก็ฝังไว้ก็พูดออกมาเองเลยนะคนก็เลยรู้เขาก็เลยลงโทษใช่ไหม เหมือนกันเลยกับเขมรเนี่ย เขาก็รู้สึกโอ้โหกูทำสำเร็จแล้วกูนี่แหละเก่งกูนี่แหละเก่งกูนี่แหละไปวางระเบิดเองนะไอ้พวกนั้นโอ้โหเหยียบระเบิดชิบหายเลยว่างั้นนะก็เลยเปิดปากออกมาคนก็เลยรู้ว่าเขมรทำใช่ไหม ยังไงก็ชัดเจนน่ะว่าเขมรทำแล้วมันอยู่ห่างจากจุดที่เขมรถอยไปอ่ะฐานเขมรถอยไปประมาณร้อยถึงร้อยห้าสิบเมตรน่ะมันอยู่ใกล้อย่างนั้นถ้าทหารไปก็ถูกยิงตายพอดีแหละใช่ไหม ก็เขมรอยู่แถวนั้นน่ะ แต่ถ้าไทยเดินทะลุเข้าไปอ่ะ เออ มันก็เสี่ยงใช่ไหมเสี่ยงที่จะถูกยิงอ่ะ อย่างนี้เป็นต้น ก็เสี่ยงที่จะถูกยิง ก็ไม่ทหารไทยก็ไม่ได้เข้าไปแล้วคุณจะเอาหลักฐานอะไรว่าทหารไทยไปวางระเบิด มันมันก็ไม่มีหลักฐานใช่ไหม แต่เขาของเขมรน่ะมันมีใช่ไหม อย่างน้อยหนึ่งคลิปที่หลุดออกมาอันที่สองใครจะวางระเบิดทำลายตัวเองใช่ไหม ตอนนี้ก็กำลังตึงกำลังกันอยู่กำลังแหมเหมือนเป็นข้าศึกกันอยู่นะใครจะไปวางระเบิดทำลายตัวเองใช่ไหมมันต้องเป็นศัตรูเท่านั้นใช่ไหม ที่วางระเบิดทำร้ายคนอื่นใช่ไหม น้ำหนักมันจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้หรอก มันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเป็นเขมรนั่นแหละ และที่ผ่านมาเนี่ยยิ่งความซื่อสัตย์หรือความยุติธรรมแล้ว นะความซื่อสัตย์ความยุติธรรม ความเห็นอกเห็นใจกันความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันแล้วเนี่ยเทียบ ระหว่าง ฮะ เขมรกับกัมพูชาเนี่ยนะไอ้ไทยกับเขมรเนี่ย ใช่ไหมเทียบกันระหว่างไทยกับเขมรนั้นความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลความมีน้ำใจไทยเหนือกว่าใช่ไหม แล้วไทยก็เกื้อกูลมาตลอดใช่ไหม ตั้งแต่ประวัติศาสตร์มาถึงปัจจุบันคนที่หักหลังคนที่ทรยศก็คือเขมรใช่ไหม ก็ไล่ดูสิน้ำหนักต่างๆมันน่าจะเป็นใครใช่ไหม น้ำหนักต่างๆมันน่าจะเป็นใครล่ะที่ทรยศ นะใครทรยศใครไม่ซื่อสัตย์ใครอกตัญญู นะใช่ไหม ที่ผ่านๆมาก็มีแต่เขมรอกตัญญูมาตลอดเลยใช่ไหม นี่ไม่ได้หมายถึงประชาชน กัมพูชาประชาชนเขมรกับประชาชนไทยนะที่เป็นคนดีที่ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่นะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นพวกผู้บริหารใช่ไหม พวกรัฐบาลใช่ไหม พวกรัฐบาลนั่นแหละพวกผู้บริหารนั่นแหละ นะที่ หักหลังตั้งแต่พญาละแวกมาแล้วใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้นนะมันก็มีมาตั้งแต่ประวัติศาสตร์อยู่แล้ว แต่ทุกวันนี้ก็เห็นเป็นระยะระยะใช่ไหม แม้แต่ขึ้นศาลโลกเนี่ยทั้งๆที่ผืนแผ่นดินนั้นเป็นของไทยและไทยก็เกื้อกูลมาตลอด เขาไปวิหารขึ้นศาลโลกก็รัฐบาลเขมรใช่ไหม ที่หักหลังไทยใช่ไหม เห็นไหมล่ะใครหักหลังมาตลอดล่ะ ไทยเป็นคนหักหลังมาตลอดล่ะ อย่างนี้เป็นต้นมันก็เห็นชัดเจน แล้วคราวนี้ยังจะเอาไปขึ้นอีกนะนี่จะเอาไปขึ้นทะเบียนอีก จะเนี่ยจะไปขึ้นทะเบียนเป็นของเขาอีกเนี่ย นะจะเอาแผ่นดินเป็นของเขาจะไปฟ้องศาลโลกอีกใช่ไหม เขาจะไปฟ้องศาลโลกอีก ทั้งๆที่ ทีแรกนะจะไปขึ้นศาลโลกเขาบอกว่าผืนแผ่นดินตรงนั้นเป็นของเขา เสร็จแล้วพอเกิดเหตุการณ์ระเบิด เขาบอกว่าไทยวางระเบิดบนผืนแผ่นดินไทยเองว่างั้น อ้าว คราวที่แล้วจะขึ้นศาลโลก บอกว่าผืนแผ่นดินตรงนั้นเป็นของตัวเอง พอจะโจมตีว่าไทยน่ะวางระเบิดตัวเอง กลับบอกว่าผืนแผ่นดินตรงนั้นเป็นของไทยใช่ไหม เออมันตอแหลกลับไปกลับมาแต่ตอแหลแบบนี้ดีเนาะเพราะมันเป็นของแผ่นดินไทยใช่ไหม เออยอมรับแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเราก็ไม่ต้องต่อสู้แล้วสบายแล้ว <laughs> ไม่ต้องอะไรแล้วเพราะว่าเขายอมรับแล้วว่าเป็นของไทยไง เห็นไหมล่ะ คนมันตอแหลนะมันอยากชนะโดย วิบากเข้าอ่ะคิดไม่ถึงน่ะ แล้วก็พูดออกมาเองว่าไทยวางระเบิดบนพื้นแผ่นดินไทย มันมีทั้งถูกทั้งผิดแหละไอ้วางระเบิดนะเขมรเป็นคนวางระเบิดใช่ไหม แต่ผืนแผ่นดินไทยน่ะเป็นผืนแผ่นดินไทยใช่ไหม ที่เขมรพูดมานี่ถูกครึ่งหนึ่งไม่ถูกครึ่งหนึ่ง เออไอ้ที่บอกว่าผืนแผ่นดินไทยน่ะถูกต้องใช่ไหมเขมรยอมรับใช่ไหม เออ แต่บอกไทยวางระเบิดบนผืนแผ่นดินตัวเองเนี่ยมันไม่ถูกหรอกคุณจะบ้าเหรอเราจะไปวางระเบิดบนผืนแผ่นดินของเราทำไมใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้น เออถ้าเป็นแบบนี้ดีเหมือนกันนะถ้าว่าเขาว่าแบบนี้นี่นะเราก็จะได้ไปวางระเบิดนะถ้าเป็นแบบนี้เราก็ไปวางระเบิดบนผืนแผ่นดินเขมรเขมรจะได้บอกว่าเราวางระเบิดบนผืนแผ่นดินไทยใช่ไหม <laughs> เออเออแต่เราก็ไม่ทำอย่างนั้นหรอกเราไม่ใช่คนชั่วอย่างนั้นนั่นก็พูดไปงั้นนะ อย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ความชั่วที่เขาทำนี้ เราจะเอาความชั่วที่เขาทำนี้นะ กลับไปลงโทษเขา เขาจะต้องถูกลงโทษด้วยความชั่วของเขาเองนั้น จะทำอย่างไร นะ เราก็เปิดเผยความจริงออกไปนะเราเปิดเผยความจริงออกไปสู่สังคมโลก สู่ประเทศสู่โลกเปิดเผยความจริงออกไป ว่ากัมพูชานั้น นะละเมิด อนุสัญญาออตตาวา